อ๋อเกิดเหตุนิดหน่อยแล้ว ไม้ล้มทับทางครับ กำลังสิกลับบ้านไปเฮ็ดงานครับผม สบายดีสวัสดียามเช้าครับผม เฮ็ดงานทันบ่น้อ เดี๋ยวลงไปเบิ่งสถานการณ์นำเพิ่นทางล่างกันครับ ครับเนื่องจากว่าบ่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนาะเพิ่นก็เลยสิพาไปทางลัดครับผมนี่เพิ่นกำลังถอยรถอยู่ เหตุสุดวิสัยครับฝนตกตั้งเบิดคืนเลยล่ะ ต้นไม้เลยโค่นเนาะ เดี๋ยวก็ขอตัวสตาร์ทรถกลับไปนำเพิ่นก่อน ครับ เดี๋ยวรถกลับ ครับตามเพิ่นไปเลยว่าซั่น ครับ ต้นไม้ล้มทับทาง สุดวิสัยอีหลีครับ กำลังสิกลับบ้านไปเฮ็ดงานผมก็ได้ ตอนนี้ก็6 โมง ตรงเป๊ะเลย เดี๋ยวถ่ายรูปบอกอ้ายอยู่หม้องเฮ็ดงานก่อนอาจจะขึ้นไปสายนิดหน่อยครับ ครับรายงานสถานการณ์ให้ พี่อยู่หม้องเฮ็ดงานรู้ก่อน เพราะว่าเจ้าของก็ไปบ่ได้มาบ่ได้แล้ว สิได้ใช้ทางลัดจักหน่อย เพราะว่ามอไซค์ก็มาได้ครับ เพิ่นลอด ง่าไม้สูงมา จึ๊บ ครับผมก็บ่คุ้นทางเพราะว่าผมก็แล่นในทางลัดเนาะ ตามหลังเพิ่นไปจักคราวกัน บ่มีอุปกรณ์ ไทบ้านเพิ่นก็บ่ทันได้ ออกมาหลายครับ คนที่มีเลื่อยเครื่องเพิ่นก็บ่ทันได้ออกมาเนาะ ผมก็หากะตื่นแล้วก็ออกมาสิไปอาบน้ำไปเฮ็ดงานครับ โอ้ยบรรยากาศยามเช้ามื้อนี้ก็มีเหตุการณ์นิดหน่อย ตามเพิ่นไปก่อนผมก็สิรายงานสถานการณ์ให้ทาง พี่เพิ่นรู้ก่อน ว่าจะไปเฮ็ดงานช้าจักหน่อย ครับ ตามเพิ่นไป ให้เพิ่นผู้นำทางครับ เพิ่นอาจสิชำนาญทางกว่าผม หลายเติบอยู่ ทางลัดก็ยังไคแน่ครับ บรรยากาศตอนนี้6 โมงตรงเป๊ะเลย ครับ6 โมงเป๊ะเลย ฝนตก คืนตกเบิดคืนเลยครับตกตั้งแต่4 ทุ่ม ผมนอนอยู่ร้านเนาะ ตกตั้งแต่4 ทุ่มครับปิดร้านปุ๊บฝนตกเลย4 ทุ่ม อันนี้ก็ยังลิ่นๆปล่อยๆอยู่ครับนี่ อยู่หน้ารถปล่อยๆอยู่ นะครับเบิ่งเส้นทางนำกันครับว่าเพิ่นสิพาไปทางใดครับวันนี้ สิได้จำไว้นำ เทื่อหน้าเทื่อรุ่น ทางลัด มันจะลัดเข้าไปฮอดนาคำน้อยเลยบ่เส้นนี้ ทางก็ คุ้นๆครับเคยมาน่าจะเคยมาอยู่ดอกผมก็ได้เส้นนี้ ประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนี่แหละ มันว่าไปทางบ้านหาด ทางบ้านอิหยังนี่แหละ ครับ ทางคดโค้งไป เป็นเรื่องปกตินะครับของหน้าฝนที่ง่าไม้ต้นไม้สิโค่นแหน่หักแหน่ ขาออกมาเพิ่นก็มีรถคันหนึ่งคือกันครับเพิ่นก็ได้โค้งกลับคืนไปเนาะ นี่ก็มีแต่ผมกับเพิ่นที่มาเห็นที่แรกก็ได้ขนาดสิฮอดจักโค่น โค่นหว่าง ตี 5กว่าสิ6 โมงนี่แหละครับ มาใหม่ๆอยู่ เบิ่งนำกันผมสิไปเฮ็ดงานทันบ่มื้อนี้ เพราะว่าผมเข้างาน7 โมงตรงนะครับ7 โมงตรง แจ้งพี่เพิ่นไปแล้วครับแจ้งพี่อยู่หม้องเฮ็ดงานไปแล้วว่า ต้นไม้ล้มทับทาง ตอนนี้ก็ทำเวลาครับเพื่อที่จะได้กลับไปเฮ็ดงานทัน เริ่มคุ้นทางแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้รู้ทางลัดเนาะ ทางนี้เริ่มคุ้นแล้วเพราะว่าเป็นทางที่ผมเคยเที่ยวหายิงขี้กระปอมครับ ยิงขี้กระปอมตั้งแต่ อายุน้อยๆพุ่นละอายุ 8-9 ปีพุ่นละ เด็กน้อยหาขี่จักรยานยิงขี้กระปอมกับอ้ายครับ สองข้างทาง หายิงขี้กระปอม ขี้กระทางแน่ขี้กระปอมแน่ ไล่แง่แน่ครับ จำทางได้อยู่ แต่ว่าบ่รู้เส้นทางลัดครับ พาเลี้ยว จากนี้ไปผมก็บ่คุ้นทางแล้วครับ พาเลี้ยวแล้ว ทางดีตัวละ คอนกรีตทางไปไร่ไปนาเนาะนี่ หมู่บ้านคนบ่ ครับ ป่าอ้อยสวนอ้อยสวนมัน ส่วนหลายก็สิเป็นอ้อยกับมันครับ สวนยางนำตัวนี้ไหม เป็นไงครับทางบ้าน FC ฝนตก สถานการณ์เป็นจั่งใดแน่น้ำขึ้นหลายบ่ครับ ฝนตกน้ำขึ้นน้ำท่วมแน่บ่น้อ ผู้ใดอยู่ บ้านใต้น้ำทางน้ำก็ ขนข้าวขนของไว้ที่สูงแหน่เด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมว่าฝนน่าสิมาหลายอยู่ดอก เบิ่งจากฟ้าครึ้มสภาพอากาศแล้วพู้นนะ บ่เป็นตาแจ้งออกเลยครับ น่าจะตกอีกเบิดมื้อเพราะว่าเมื่อวานก็ตกเบิดมื้อเนาะครับ อยู่ทางกาฬสินธุ์ทางหนองกรุงศรี ตกเบิดมื้อ อันนี้ก็ตกอีกเบิดคืน บ้านผู้ใดอยู่ใต้น้ำหรือว่าอยู่ใต้เขื่อนก็ เก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงไว้ดีๆครับ เพราะว่ามันก็มาแบบที่เราบ่รู้ตัวเนาะอิหยังก็ได้ ไปครับขับรถต่อครับผม เส้นทางลัด ก็ถือว่าดีอยู่ครับเป็นทางคอนกรีตยาวเลย ทางออกมาไร่มาสวนเขาเจ้า แล้ว ขอบคุณ เพิ่นก็น่าสิเป็นรุ่นอ้ายผมนี่แหละครับแต่ว่าผมก็บ่รู้จักเพิ่นคือกัน คุ้นๆหน้าอยู่ อ้อสุดแล้วสุดทางคอนกรีตแล้วตอนนี้ ครับป่ามันเขาเจ้า ป่าอ้อยเขาเจ้า ซาเล้งเป๊ก คันบ่มีเพิ่นผมก็คือสิได้จอดท่า คนในพื้นที่ใกล้ๆเอาเลื่อยเอาหยังมาตัดแล้วครับ เพิ่นพามาทางนี้ก็โชคดีของผมอยู่สิได้ไปเฮ็ดงานทัน ถ้าบ่มีพี่เพิ่น ก็สิใช้เวลาอยู่อีก เกือบชั่วโมงพู้นล่ะครับเพราะว่าท่าคนเอาไม้เอาหยังมาตัดออก แล้วก็ขนออกช่วยเพิ่นเนาะ ผมก็คือสิได้เอาเลื่อยเอามีด ติดรถไว้นำล่ะครับบัดนี้ เพราะว่า มันหน้าฝน ปีกายปีก่อนก็เกิดเหตุแบบนี้คือกันครับแต่ว่าบ่แม่นช่วงเวลาไปทำงานบ่แม่นเวลาเร่งด่วนเนาะ เป็นเวลาหลังจากที่ผมเลิกงานมาครับก็ต้นไม้ใหญ่จั่งซี้ล่ะหัก ก็ได้ลงไป ตัดไปหักออกช่วยเพิ่น ไปขนออก ปีนี้มาเป็นยามเช้าครับ สงสัยต้องได้เตรียมเลื่อยกับมีดไว้เทิงรถนำล่ะครับ ยามฉุกเฉิน ครับหน้าฝนเนาะ ทางเริ่มแคบเข้าแล้ว เพิ่นสิว่าผมเปิดไฟใส่เพิ่นบ่ ไฟตาผมมันออกเองแหม ออกเองดับเองครับนั่น มันเป็นไฟ ออโต้เนาะมันถูกหม้องใดมืดๆมันก็ออกเอง สิว่าผมเปิดไฟกวนเพิ่นบ่ฮึนี่ นั่น ออกอีกแล้ว สิว่าผมเอิ้นอีกแล้วนะ สิว่าผมตบไฟเอิ้น นี่ครับเซ็นเซอร์มันอยู่นี่ เห็นหม้องมืดมันก็แจ้ง เห็นหม้องแจ้งมันก็ดับ เพิ่นก็ชะลอรถลง อ้อมีสำนักสงฆ์พร้อม โอ้มีป่าปาล์มครับนี่ เส้นทางที่บ่ค่อยได้มา มันบ่ค่อยได้มาดอก บ่เคยมาครับ มาก็มาแต่เส้นหลักที่ว่าไปยิงขี้กะปอมครับ บ่เคยมามีสวนกล้วยพร้อม เกษตรกร ชาวไร่ชาวสวน ผสมผสานกันไปครับ นำสองข้างทาง มีฟาร์มหมู ฟาร์มเป็ดบ่ นี่ครับ ดับอีกแล้ว ว่าหันไฟมันปิบปับปิบปับ เพิ่นก็ชะลอรถลง ว่าหันผมเอิ้นจั่งใดบุ ออกอีกแล้วครับ ช่วยแล้วผม หรือว่าผมกวน นะครับ น่าจะใกล้ฮอดแล้วครับ เพราะว่าแนมไปข้างหน้าเห็นเสาสัญญาณโทรศัพท์ แม่นบ่บุ คือได้โค้งออก นะครับ ขับไปเรื่อยๆ เส้นทางก็เริ่มเป็นโศก น้ำไหล ตอนนี้ 6 โมง 10 นาทีครับ ผ่านมา 10 นาทีแล้ว น่าจะไปทันครับ ไปเฮ็ดงาน น่าจะไปทันอยู่ดอก หลุมใหญ่ บรรยากาศเช้าๆ ครับ ตื่นมาวันได้ชำระล้างหน้าเจ้าของอยู่ ครับ ออกมาเฮ็ดงานครับ ออกมาจากร้านแต่ตี 5 ประมาณตี 5 กว่าๆ ครับ ออกมาก็มาพ้อสถานการณ์ต้นไม้ล้มทับทางแล้วครับ ตอนนี้พี่เพิ่นก็ยังพานำเส้นทางคือเก่า แหม ไฟก็ออกอีกแล้ว เบิ่งครับ สิฮอดบ้านตอนใด พ้อทางออกหมู่บ้านเลยบ่ ไกลไป แล่นเร็วบ่ได้นำหรอกครับ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นทางไปไร่ไปนา ทางลัด ทางลัดอีหลีแหละครับ บ่แม่นทางเอกชน ทางเอกชนก็สิไปง่ายมาง่าย อันนี้ทางลัดก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อจักหน่อยครับ แม่นบ่ เป็นมุกนะครับ เป็นมุกเว้าเล่น <laughs> ทางลัดเด้อครับ บ่แม่นรัฐ อันนี้เป็นทางลัด ทางลัดไปไร่ไปสวนครับ บ่แม่นทางรัฐจั่งซั้น เป็นมุกนะครับ เว้าเล่นเว้าหัวกัน ยามเช้าๆ ครับ <laughs> คิดได้จั่งใดมุกนี่ มุกเสี่ยงๆ เลยเด้นี่ ข้างหน้าเป็นทางคอนกรีตอีกแล้วครับแม่นบ่คือทรงเหลี่ยมๆโอ้บ่แม่น แต่ว่าก็ทางดีขึ้นครับ ครับข้างหน้าเห็นหลังคาหมู่บ้านครับผมแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นบ้านหยังเนาะ เข้าเขตหมู่บ้านแล้วครับ เห็นแวบๆแล้ว โอ้หลุม ครับมีเฮือนคนแล้ว ข้างหน้า ฮอดบ้านคนแล้วครับแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นบ้านอิหยัง คือคุ้นๆแม่นบ้านเจ้าของบ่ แม่นบ้านนาคำน้อยบ่ครับนี่ แม่นบ่ ทางลัดจากเพิ่นพาลัดไปทางบ้านใดก่อน แม่นหม้อง กำแพงคือจั่งเรือนที่ผมเอามอเตอร์ไซค์มาซ่อมใกล้ๆนะครับ สีชมพูนี่คุ้นๆอยู่ ใช่เรือนที่ผมมาซ่อมมอเตอร์ไซค์บ่ แม่น นี่ครับร้านซ่อมมอไซค์ที่ผมมาซ่อมในคลิปก่อนๆ คลิปก่อนหน้าประมาณ 2-3 คลิปครับ ฮอดบ้านเจ้าของอีหลี ฮอดนาคำน้อยแล้วครับ <laughs> เฮ้ย ว่าสิไปเฮ็ดงานสวย ตอนนี้ 6:15 ฮอดบ้านแล้วครับก็ขอบคุณได้ที่พามาทางนี้ ว่าสิบ่มีทาง ว่าสิได้ท่าเวลาตัดง่าไม้แล้ว เพราะว่าก็แต่เช้าคนทันได้ออกบ้านเนาะครับเพราะมันก็ต้องได้ท่าคนที่มีเลื่อยมีเครื่องมือมาตัดง่าไม้ ทั้งฝนตกนำเขาเจ้าก็บ่ค่อยออกบ้านแต่เช้าครับ ไร่นาอิหยังเพิ่นก็แล้วเบิดแล้ว นะครับผมก็สิขอตัวขับรถกลับไปฮอดบ้านก่อนใกล้ฮอดบ้านเจ้าของแล้วล่ะนี่ก็ฮอดวัดแล้วครับ ฮอดวัดนี่ก็ส่ำ ฮอดเรือนแล้วล่ะ ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับฮอดบ้านแล้วครับโอ้ดีใจแฮงบ้านสิไปเฮ็ดงานสวย